สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาก ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบนาทีนะคะ ไอจะเดินทางไปสุวรรณไม่ใช่สิ ไปดอนเมืองสิมือเฮือนจ้า ไอสิมือเฮือนไอแล้วเก็บของอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าไอขึ้นเครื่องแปดโมงสิบห้าก็คือไอคิดว่าเขาเช็คอินเจ็ดโมงสามสิบ เจ็ดโมงสี่ห้าประมาณนี้เนาะแล้วก็ต้องไปก่อน เพราะว่าไอขี้หาดแล่นค่ะนะบ่ฮู้ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอะไรไอสิเป็นแบบนี้ไอจะคล้ายๆกับป้าป้าก็คือการจะเป็นคนที่แบบว่า โอ้ยอย่าเพิ่งใส่เถอะเนาะป้าก็คือการจะเป็นคนที่แบบว่า เออ กลัวแบบสถานการณ์ข้างหน้าเป็นอีหยังมันนี้ยิ่งสถานการณ์สถานการณ์โควิด เราไม่รู้เลยว่าเพื่อสิเอาเอกสารอีหยังนำอีหยังประมาณนี้นะไอก็เลยว่าเออเดี๋ยวไอสิไปก่อนเดี๋ยวไอจะลงไปเช็คเอาแล้วก็เดินทางไป เอ่อ ดอนเมืองเลยเนาะเดี๋ยวไอเรียกแกร็บดีกว่าอีลีน่าจะให้ เอ่อโรงแรมเพิ่นเอิ้นให้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกเองก็ได้ เบิ่งนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยไปตรวจแข้วไปเอ็กซเรย์แข้วนะไอก็ใช้ตัวนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่มีวัคซีนอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้านะ คลินิกทองหล่ออยู่สาขาปุณณวิถีนะ เป็นสาขาประจำที่ไอไปเนาะ อืม นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า ไอก็บ่รู้ว่าแนวใด มันเป็นเอกสารว่าเรา บ่ติด โควิด ช่วงที่เรากักตัวจ้ะ เมืองเงียบมาก นี่ค่ะ ไปเดินทาง ไปสกลนครเจ็ดสิบห้าค่ะ เกตยังบ่เปิดเด้อพี่น้องจ๋าต้องรอให้เกตเปิดเนาะ ตอนนี้ก็ตีห้าห้านาทีค่ะ คนก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะ
International Airport enforces a policy on limitations and aerosols on board, as guided by notice of Department of Civil Aviation.
สนามบินดอนเมืองค่ะเงียบมากเลยนะคะทุกคนจ๋า เงียบแฮง ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวอาจจะเข้าไปเกตแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ไปมาค่อนข้างที่จะเร็วค่ะ ไปค่ะ เข้าข้างในด้วยกันเลยค่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ที่ไอมาเอาไอมานี่นะไอหิวข้าวจ้ะ ไม่รู้ว่าเราจะมีอะไรกินไหม ไปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ห้าสิบนะคะ ไอมาไวไอหิวข้าวจ้ะ ไอหิวข้าวแห้งๆไอก็เลย ออกมาตีสี่ครึ่งเลย เลิกเคอร์ฟิวไอก็ออกมาเลยจ้ะ เพื่อที่จะมากินข้าวอยู่ดอนเมืองเนาะ เอ่อไอได้ถามสายการบินของนกแอร์นะ เพราะว่าแต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดจะการกักตัวจะไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าไอนี่กักตัวมาแล้วเนาะ ไปลงพุ่นนะคือเขาตอบให้บ่ได้ต้องไปถามปลายทางว่ากักตัวหรือไม่กักตัว แต่โดยส่วนมากแล้วคนที่กักตัวมาแล้วจะไม่ได้กักตัวไอก็ยังบ่รู้จ้ะเดี๋ยวไอสิบอกพี่น้องตอนที่ไออยู่
End of the walk.
อยู่บ้านจ้ะ เพราะว่าหนึ่งคือไอก็มีใบตรวจโควิดเนาะ หลายอย่างอยู่ ไอก็บ่รู้ว่าแนวใด ก็รอรุ้นว่าไอจะได้กักตัวไหมกักตัวอยู่บ้านก็บ่บ่อิหยังมากมายแต่ เขาก็อยากไปหาเฮ็ดหานั่นหานี่เนาะพี่น้องก่อนที่จะเข้ามาในดอนเมืองเขาก็ให้เอ่อเราสแกนไทยชนะเนาะ ให้แบบว่า หลายอย่างอยู่พี่น้องจ๋าอืม แล้วพอทีนี้มากินไอก็เลยย่างไปไออยากกินสตาร์บัคเนาะอยากกินกาแฟไม่ได้กินกาแฟตั้งแต่ไอออกมานะ แต่มันก็คนเต็มไอก็เลยมาย่างมาอยู่ร้านนี้ไอสั่งกะเพราไก่แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายคนละทวีปนะแต่ไออยากกินจ้ะ อืม เลยนะอาหารของไอไอหิว กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำอายเด้อจ้ะเด้อ หิวมากเลย มาค่ะไออยากกินแบบนี้มาตั้งหลายมื้อละ ข้าวร้อนๆเลยนะ อร่อย แซ่บ น้องเคยได้มารับไอมานี่ ไอว่าสิบอกว่าให้ห่อ ห่อข้าวมาให้อายเนี่ย ห่อมากินอยู่สนามบิน
End of the walk. Please watch your step. จุดสิ้นสุดทางเลื่อนโปรดระวัง End of the walk. Please watch your step.
มาค่ะ คาปูชิโน่
End of the walk. เลื่อนโปรดระวัง
อืม อ่ะมีแฮง อาจจะไม่กินกาแฟใส่น้ำตาลนะคะ ตอนกักตัวเริ่มจ่อย
ทางเลื่อน
ออกมาแค่ มื้อเดียวอะ อ้วนขึ้นเหมือนเดิม ร้านอันนี้อะ แบบว่าขายดีทุกครั้งไปนะ แต่มื้อนี้อายบ่ซื้อเลยจ้ะ เพราะว่าอายซื้อไปลูกหลานอายก็บ่ค่อยมักกินปานใดนะ เออ มันก็แล้วแต่คนมักนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอายจะไปรอที่เกตเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองนะคะ ไปสกลนครเนาะ แมคโดนัลด์อย่างนี้ก็จะเปิดตอนหกโมงนี่จ้ะ ตอนเช้านั้นยังไม่ได้เปิดอ่ะ อายตื่นเกือบตี ตีสามครึ่ง อืม ตื่นเต้นสิได้มื้อเฮือน จะเป็นเอ่อ น้องเขยมารับเนาะ พ่อน้องเอวานะคะ จะมารับอายนะคะ อืม แรกๆอายบอกว่าเครื่องลงสิบโมง เสลอขนาด เกือบมาบ่ทันในมื้อเช้านี่ บ่แม่นมาบ่ทันดอก อายคิดว่าบินแปดโมง ไอคิดว่าบินเก้าโมงสิบห้า แต่มันบินแปดโมงสิบห้า มันถึงเก้าโมง เสลอขนาดเลย คือสมองเขาบ่เฮ็ดงานอะพี่น้อง สมองไอไม่ทำงานเลยนะ ไม่ทำงานถึงขั้นแบบว่าไอจองตั๋วเครื่องบินอะไอคิดว่าไอเพิ่มกระเป๋า แต่ไม่ได้เพิ่มกระเป๋า ไอซื้อเป็นนก นก เอ่อ นกชัวน่ะ ประกันนะ โอ้ย ไอละเมื่อยนำเจ้าของอีหลีนะ เสียดายเงินขนาดเลย ไอก็จะมาลง ลงมารอที่ ชั้นที่ เกตนี้แล้วจ้ะ เกตเจ็ดสิบสองเนาะ เวลาเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ เพิ่นก็เอิ้นขึ้นเครื่องแล้วพี่น้องจ๋า แต่ว่าก็ต้อง ลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียนในไทยชนะเนาะ สแกนไทยชนะลงในไลน์ แล้วก็ เช็คการเข้าไปในจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเต็มเครื่องนะคะทุกคนจ้ะ
เดินทางครั้งต่อไปอย่าลืมติดต่อนกแอร์ที่ หนึ่งสามหนึ่งแปด หรือคลิกที่เว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม นกแอร์สายการบินของคุณ
ไอก็มาฮอดสนามบินสกลนครเลยเด้อจ้า รอดูว่าข้างในเพิ่นจะตรวจเอกสารอะไรบ้างเนาะ ไปค่ะ บินเป็นเครื่องบินน้อยเด้อจ้ะ เต็มเลยคนนะอืม ก็มีการเว้นระยะและนั่งแบบเต็มสองที่นั่งเลยจ้ะ ไปค่ะที่เพิ่นมาฮับมาฮับข้างในเด้อจ้ะ เราต้องออกไปข้างนอกเนาะ ไปค่ะไปเมื่อนี้นะมีน้องน้องเขยด้วยจ้ะมารับ ไปนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากช่องไหนคะ
ช่องแอนนาวาค่ะ
หอมแก้มก่อน
รักมาไอ้นะ
เอ้ย
แล้วแหงอยากมาตื่นแต่เช้า
บอกไปค่ะ จังเลยผู้หญิงคนนี้ อันนี้เป็นน้องเขยนะคะ มารับ แล้วก็น้องสาวจ้ะ ไปค่ะ เรา เอวาตื่นแต่เช้าเลยเหรอลูก จะมารอรับแม่อายเหรอคะอารีสอร์ทกี่หลังลูก ฮะ หนูจะเอารีสอร์ทกี่หลังคะ
เอากี่หลังคะ
เออ นี่ไงรถป้าอาย เปิดประตูค่ะ ถึงรถแล้วนะคะ เปิดลูก เปิดประตู ไปขึ้น ขึ้นค่ะ ลูกขา ขึ้นค่ะ อึ๊บ อ๋อ ขอโทษค่ะ ไปค่ะ ไปไหนกัน ไปไหน ฮะ กลับบ้านเลยเหรอ รถแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้าน ใส่สุดนี่เลยบอกไปเกี่ยวเขา ว่าจังไหน
วันน่ะเผาของขาเจ้าอยู่ค่ะ
โอ้ยหายใจบ่ออก
แต่เหลียวนาไม่ให้เกี่ยว
นะคะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบายก่อนเลยลูก เจอกันคลิปใหม่นะคะ จุ๊บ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 ด้วย
จุ๊บ
เคพีพีบ้านพัก
เราเลี้ยวเข้าไปทางนั้น
รีสอร์ทอสมมาดักรอค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะอสมอสมวินนะคะ
ไม่ใช่
<laughs> แม่หนูเองค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
มันเลี้ยวได้ไหมเนี่ยเพื่อนโดน
คุณแม่กับคุณพ่อ อสมอีกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
มาแต่บ้านค่ะ
บึก เอฟ ซี ตัวยงเรานี่
นำโชคฝากวินค่ะมาค่ะมาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจจังเลย
ดีใจจังเลยมาส่งแล้วก็มารับ
ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บค่ะลูกค้า
จากใจไหม
จริงค่ะจริงใจค่ะไม่ได้โกหกค่ะ
ไม่ได้โกหกนะ